ฝั่งนี้มันมันจะหันหลังค่ะเพื่อนๆถ่ายตรงนี้มันจะสวยมากเลยเพื่อนๆดูนะคะสวยจริงๆเดี๋ยวสาจะเดินไปหาน้องห่าน นี่กุ๊กมามา <laughs> เออ
Seid ihr ja ein bisschen spazieren?
Ja, ja. Guten Morgen สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้สาก็ทานกาแฟไม่มีขนมปังเนื่องจากคุณสามีไม่ได้ซื้อไว้ให้สาเลิกงานดึกนะคะคือร้านค้ามันปิด พวกร้านขนมปังเนี่ยปิดหมด สาก็เลยต้องมาหาผลไม้ในตู้เย็นทานนะคะ อันนี้ก็คือเชอร์รี่อบแล้วก็มะม่วงนะคะ มะม่วงที่เยอรมันก็ไม่อร่อยเหมือนมะม่วงเมืองไทยนะคะ นี่ก็มันฝรั่งอบนะคะ ตรงนี้ก็มี เค เอฟ ซี เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านขนมปังนะคะ นี่ค่ะร้านขนมปัง ร้านกาแฟนั่นเอง บ้านเราเขาเรียกคาเฟ่ใช่ไหม ที่นี่ก็คือร้านกาแฟ มีทุกอย่าง มีเค้ก มีกาแฟ มีอาหารเช้า ให้ทานนะคะ แต่ราคาค่อนข้างจะแพงนะคะ เอานะคะเพื่อนๆตอนนี้ออกไปสูดอากาศข้างนอกนะคะ ไปถ่ายคลิปบรรยากาศข้างนอกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องใบไม้ต้นไม้ยังไง ระหว่างทางก็จะถ่ายคลิปให้ดูนะคะ ก็จะอาจจะมัวนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่ได้ล้างรถเลยช่วงนี้นะตรงนี้จะเป็นช่วงที่ต้นไม้สวยนะคะ ยังเหลืองไม่หมด ถ้ามันเหลืองหมดมันจะสวยมาก เนี่ยค่ะ เริ่มเหลืองละ ปีนี้มันจะเหลืองช้านิดนึงนะคะ เพราะว่าฤดูร้อนมันจะยาวนานมาก ปกติเดือนตุลานี่มันจะเหลืองหมดแล้วนะคะ อันนี้ยังเขียวอยู่เลยอะวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ รายงานอุณหภูมินิดนึงนะคะ อุณหภูมิอยู่ที่ สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะคะ ก็สูงขึ้นมาหน่อยเพราะว่ามีแสงแดด แต่ว่าสภาพโดยรวมแล้วก็คือค่อนข้างจะหนาวนิดๆนะคะ เพราะมันมีลมด้วย แล้วก็มันก็จะเริ่มหนาวขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะอาทิตย์หน้าจะเริ่มไต่ระดับที่เลขตัวเดียวนะคะ อย่าง เก้า องศา ห้า องศา สี่ องศา สาม องศานะคะ แต่เพื่อนใน เอ่อ เพื่อนใน YouTube ก็บอกว่าที่ฟินแลนด์มีหิมะ <laughs> ก็ ก็น่าจะมีเพราะว่ามันหนาวเนาะ นี่อันนี้ต้นองุ่นสีเหลืองนะ ไวน์แดงเนาะ เพื่อนๆคะ สาแวะมาดูสวนตรงนี้ว่าดอกไม้มันตายหรือยัง ดันยังไม่ตาย ก็ยังเหลือต้นทานตะวัน ทำไมทานตะวันมันยังยาวถึงเดือนตุลา เพราะว่ามันยังร้อนอยู่นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ไร่ทานตะวันนะคะ ก็ดอกละแปดสิบเซนนะคะ นี่ค่ะ ให้เพื่อนๆดู โอ้ยังมีบางคนมาตัดแล้วเนี่ยเนี่ย นี่ค่ะยังบานอยู่เลย สวยนะคะเพื่อนๆงามงาม นี่ค่ะ ถ่ายเพื่อนๆดูนะคะชมบรรยากาศ อากาศดีไม่ร้อนไม่หนาวนะคะ สิบเจ็ดองศา เนี่ย อันนี้คือพระอาทิตย์ขึ้นฝั่งโน้นนะ ที่สาชีขึ้นฝั่งโน้นเนาะแล้วก็ตกฝั่งนี้ มันไม่ได้ตกตรงข้ามเหมือนประเทศไทยนะมันขึ้นฝั่งนี้ปุ๊บมันก็จะมาตกฝั่งนี้นะคะ โอ้ลมมามีลมกำลังดีเลยไม่ร้อนไม่หนาว โอ้สวยมากเลยเพื่อนๆดูนะคะจะให้ดู มีสองฝั่งนะคะฝั่งนู้นด้วย เดี๋ยวสาว่าจะไปเยี่ยมน้องห่านนิดนึง โอ้สวยยังมีดอกอยู่นะคะดอกไม่ไม่เหี่ยวเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ไม่หนาว ยังพอตัดได้นะคะปกติตุลาของปีที่แล้วนี่ไม่มีแล้วนะต้นทานตะวันไม่มีแล้วนะคะ สวยมาก นานๆจะได้มาเดินสวนนี้นะคะ นี่ค่ะเพื่อน นะบรรยากาศ สุดยอดค่ะ สวยมากเลยเพื่อนๆฝั่งนู้นก็มีนะมีสองแถวมีแค่สองแถวสุดท้ายแล้วนะคะสุดท้ายแล้วสุดท้ายจริงๆของฤดูอ่าร้อนเพราะตอนนี้มันก็เป็นเดือนที่สองของเดือนตุลาแล้วนะ เป็นเดือนที่สองในเดือนตุลาของฤดูใบไม้เปลี่ยนสีมันยังไม่เป็นสีเหลืองเลย เดือนหน้าเดือนพฤศจิกาก็จะเป็นเดือนที่สามของฤดูใบไม้เปลี่ยนสีมันก็จะไม่เหลืองอะ สาวว่ามันจะร่วงเลย แม่ยาบอกว่า อ่าปีนี้แปลก มันไม่มีฤดูใบไม้เปลี่ยนสีไม่มีฤดูใบไม้ร่วงคือฤดูร้อนแล้วก็ไปหนาวเลย <laughs> แกทำนายไว้อย่างนั้น เพราะมันไม่เหลืองอ่ะมันหนาวเลยอ่ะ โอ้ตัวนี้เดินก็แฉะนิดนึง เดินได้ นี่ค่ะต้นนี้ก็ ต้นละแปดสิบเหมือนกันนะคะแปดสิบเซนนะคะไม่ถึงหนึ่งยูโร นี่ค่ะมันก็มันก็เริ่มตายละ ถ้ามันหนาวช่วงเช้ามันก็ใบมันก็จะเริ่มเหลือง นี่ค่ะ มันก็ยังสวยอยู่นะ นี่นี่มันก็ยังมีความสวยแต่ว่ามันเหลือน้อยละ ต้นมันไม่ค่อยสมบูรณ์แล้วค่ะเพื่อนๆ ให้ชมบรรยากาศนิดหน่อยนะคะนี่สีนี้ก็สวย แต่ใบมันเริ่ม เริ่มเหี่ยวแล้วค่ะใบมันแต่ดอกมันก็ยังนั่นอยู่นะยังพอตัดได้อยู่นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวฝั่งนู้นก็จะเป็นฟาร์มเนาะ สาวว่าจะไปเยี่ยมน้องหานว่าแฟนจะพาไปไหมหรือเปล่าไม่รู้นะ นี่ค่ะ เดี๋ยวสาเดินกลับแล้วนะคะเพื่อนๆ สวยมากๆ ถ่ายย้อนแสงหรือเปล่าไม่รู้ สวยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูน้องห่านฝั่งโน้นนะคะเพื่อนๆ สวยจัง โอ้แปลนนี้สวยค่ะเพื่อนๆ ฝั่งนี้เขาก็ปลูก ผัก ผักอะไรนี่ นี่ค่ะสวนผักนะคะเพื่อนๆ ไม่แน่ใจว่าคือต้นอะไร นี่ค่ะ น่าจะเป็นผักค่ะเพื่อนๆ โอ้งามเนาะ เดี๋ยวสาจะเดินไปตรงนี้ว่ะ แล้วก็โทรให้แฟนขับรถไปรับ โอ้ สวยมาก สวยมาก เพื่อนๆดู ความสวยงาม เนี่ยค่ะ อุ๊ย เดินยาวไปถึงตรงนู้นเลย งามเนาะ โอ้ ยาวมากค่ะ น่าจะประมาณสองร้อยเมตรนะคะ สวนยาวมากเลย โอ้ ต้นผักค่ะเพื่อนๆ ให้ดูถ่าย ตรงนี้มันจะไม่เห็นเพราะว่าดอกมันจะหันหน้าไปทางฝั่งโน้น มันหันหลังให้ตะวันค่ะ โอเค เดี๋ยวสาจะเดินไปหาน้องห่าน ถ้าให้แฟนขับรถไปส่ง ตรงเนี่ย สาจะเดินไปตรงนู้นไปถ่ายรูปน้องห่านนิดนึงคิดถึง แฟนก็คงจะไม่ขับไปให้ ก็เดี๋ยวเราเดินลัดไปก่อนเนาะ เราโทรศัพท์ ให้เขามารับเรา โอ้ ผักก็งาม นี่ค่ะ โอ้ ยาวสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะเพื่อน เห็นไหม จะมีแค่สองแปลนตรงนี้นะ โอ้ งามจัง นะ เดิน เดิน โอ้ ว้าว นี่ ถ่ายตรงนี้มันจะสวยมากเลยเพื่อนๆดูนะคะ สวยจริงๆ ฝั่งนี้มัน มันจะหันหลังค่ะเพื่อนๆ เห็นไหม มันหันหลังให้เรา ถ้าถ่ายแบบว่าเราเดินย้อนแสงนิดนึง แต่ว่ามันหันหน้าให้เราเนอะ ถ่ายภาพออกมามันจะสวย ถ่ายรับต้น อันนี้นะคะ ลมมันก็แรง นะคะ สวยเนาะ อืม ลมไปแล้ว สวยสวย เดิน โอ้โห ยาวสุดลูกหูลูกตาเลย โอ้ มันไม่มีคนมาเดินนะเนี่ย นี่ค่ะ เดินถ่าย จะลุกมาตรงนี้นะคะ เดินยาวมาถึงนี่แล้วค่ะเพื่อน โอ้ตอนแรกมองฝั่งนู้นคิดว่าสวนมันจะไม่ใหญ่แล้วก็มันจะไม่ยาว พอเรามาเดินจริงๆอะยาวมากเพื่อนๆ สาไม่ได้ตัดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวสาจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตอีก ไปซื้อของ ถ้าเราตัดไว้ในรถกลัวมันจะเหี่ยวค่ะ โอ้เดินมาถึงตรงนี้ละ น่าเห็นรอยเท้าคนเดินนะ ตรงกลางไม่มีใครเดินไปตัดค่ะเพื่อนๆ เขาจะตัดแต่แต่ริมๆอย่างเงี้ย โอเคเราไปดูน้องห่านกัน ฝั่งโน้นมีม้าวิ่งด้วย ม้าแคะ สนุกอ่ะ เพราะว่ามันมีลมด้วย อากาศมันไม่หนาวมาก เดินมาไกล โอ้เจอม้าวิ่งม้าวิ่ง สนุก เห็นวิ่งตั้งแต่สาอยู่ฝั่งนู้นละ โอ้หญ้าเขียวมากเลย ดูซิวิ่งอะไร วิ่งอะไรคะโอ้น่ารัก ตัวนี้น่ารัก นี่ค่ะบรรยากาศโน้ตตรงนู้นนอนสงบเลยนะวัว ดู อ๋อมีคอกม้าตรงนี้นะ โอ้มีการทำความสะอาดด้วยกันด้วยนะ นี่ค่ะ ลมค่อนข้างจะแรง โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเราเดินกลับกันนะคะ โอ้เดินกลับสกไกลเลยค่ะ คุณชายไม่ได้เอาโทรศัพท์มาเอาโทรศัพท์ไปที่บ้าน โทรไปจะให้ขับรถมารับซะหน่อย ด้านไม่เอาโทรศัพท์มา โอเคเดินก็เดิน ตรงนี้ไถนะคะ เพื่อจะปลูกใหม่นะคะ ประมาณอีกสองสามเดือนข้างหน้าเนี่ย ถ้ามันผ่านฤดูหนาวไปก็ปลูกดอกไม้ได้อีก ตัวนี้จะเป็นโซนปลูกดอกไม้ขายหมดเลยนะคะ ยังมีดอกอยู่เลย